ปอยพี่ปอยมาพี่ปอย
ครูกบกันเลย เกียงเกียงเกียง
ให้พี่ปอยก่อน
เออมีสงสัยรอรอยำอยู่นะ
รอยำอยู่ค่ะ
ให้ดิฉันก่อนนะเขารอยำอยู่ จริงๆก็โดยรวมก็คือชอบเรื่อง feel แต่ก็ยังห่วง ห่วงในเรื่องของการใช้เสียงนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเปลืองค่อนข้างเปลืองเยอะเลยล่ะก็รู้ว่าพอพลังมันมา
อ่า
เกือบเกือบจะเอาไม่อยู่เหมือนกันหลายๆครั้งอืม
อ่าพี่
ก็ให้ระวังในครั้งต่อไปให้เจอโจทย์เพลงนี้อีก
มอง เดี๋ยวมันจะแกน
เนาะ ก็คือซานิจะรู้เองแหละว่าซานิจะประมาณไหนแล้วเอาอยู่ แต่ก็คงจะต้องเรียนวิธีการ save เสียงไปด้วยอ่ะเพราะว่ามันจะได้ใช้ในอนาคตเพราะว่าอีกหน่อยเราต้องทำเพลงอีกหลายๆเพลงหรือว่าร้องต่อเนื่องนี้มันจะได้ใช้เป็นประโยชน์ได้ ก็มีเวลาอีกตั้งหลาย week เนี่ยเราอยู่ด้วยกันอีกหลายเดือนเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีอะไรให้ซานิได้ฝึกเพื่อที่จะได้ save เส้นเสียงนะคะ นะคะแต่โดยรวมถ้าพูดถึงคอนเสิร์ตตรงนี้มันมันได้ใจแล้วล่ะคือตัวเองเป็นคนมีพลังอ่ะตัวเราอ่ะมีพลังก็อยากจะให้เก็บตรงนี้ไว้ ตลอดไปเป็นเสน่ห์เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากมีพลังมากอันนี้คือสิ่งที่เราชอบไม่งั้นก็ไม่เลือกเข้ามา
ใช่
นะคะเพราะว่าจะบอกว่าสวยเตะตาก็ไม่ใช่ค่ะมันสวยประหลาดแปลกๆค่ะ
ตาแกก็แก่แล้วไปเตะกัน ไปเตะป้าบป้าบ
เฮ้ยแต่แบบเราเราชอบเรื่องของ feeling ของน้องอืม เรื่องการหายใจเรื่องการเปล่งเสียงอ้าวแต่มันมีโน้ตที่ครูเขาบอกว่าอยากจะให้เปลี่ยนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเห็นพี่ปุ้มบอกว่าลองแล้วแต่มันไม่เพราะ เออแต่มันไม่เพราะก็คงจะต้องฝึกเรื่องโน้ตต่ำอ่ะแต่แปลกเนาะทำไมเสียงต่ำแล้วลงลงไม่ถึงแตะไม่โดนเงี้ยก็ต้องฝึกกันต่อนะคะ
อืม
ก็ขอเชิญครูกบค่ะ
หมุนหมุนรอเออดีหมดเลยชอบมากๆที่สามารถคุมได้ว่าแค่ไหนแล้วให้มันพีคอะถึงมันจะเกินหน่อยอะค่ะแต่ก็ออกมาดีใช่ไหม เสียงต่ำเนี่ยคงต้องถ้า ปรับวิธีร้องหน่อยอะได้เพราะวันนั้นทำได้อย่างเบย
เบยเบยบายบาย
ๆตอนที่อ่าตอนที่ทำเอ็กซ์ไซส์อะออกง่ายๆเลยอะแล้วก็แรงแบบพอดีคุมได้สบายเดี๋ยวต้องมาทำอันนี้บ่อยขึ้นอีกจะได้จริงๆทำทุกคนนะ ต้องทำทุกคนนะคะแต่นี้เขาจะเห็นชัดปุ๊บมาเลยเสียงร้องได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าอันนั้นนะคือเรื่องที่เราขาดในเรื่องของเทคนิค แล้วก็เหมือนที่พี่ปอยว่าที่สำคัญที่สุดคือร้องแค่เพลงเดียวแล้วจบเหรอเปล่ามันต้องร้องอีกหลายอันเนาะ อันเนี้ยจะจะต้องดูว่าทำยังไงดีแล้วก็ในเรื่องของที่ทางครู acting กับทางร้องอยากให้ เรามี character เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสไตล์ไม่รู้ออกมาเป็นยังไง
คงจะต้องมีโดนเปลี่ยนสไตล์อยู่แล้วล่ะ
เออทุกคนจะโดนนะโจทย์ต่างๆกันในแต่ละ
โดนอยู่แล้ว
week ก็เดี๋ยวเรา <laughs> หาศิลปินนี้เป็นแกนแล้วเราก็ค่อยปะไอ้อื่นเข้าไป
รู้จัก ชายเมืองสิงห์ป่ะ
<laughs> สุดยอดคนนั้นนะ
เดี๋ยวเราก็เจอเพลง คิดว่าซานิของหนึ่งชาติของเรา โอ้
อันนั้นโดนแกล้งแล้วสิ
เก็บดอกไม้รวมต้น
อ่ะของครูสามเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือต้องรักษาสุขภาพอะลูก เรื่องที่สองก็คือ ตอนเนี้ยเราเป็นที่ยอมรับ ของคนละมันก็เหมือนกับ
มีความคาดหวังแล้ว
กับนิวตี้คนหนึ่งที่คนเขาแบบ รู้สึก มากกับว่าแบบเฮ้ยปลื้มที่ร้องได้ร้องดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะลำบากอยู่ที่มันก็เริ่มแบบคนเขามองเราอย่างนี้ละ
เอ๊ะ ลมหายใจร้อนมากเลยอะ
ถ้าเรามาปุ๊บตรงนี้ก็ไม่ได้ละ
แล้วมันมีแก้อักเสบปะ
แล้วก็อย่า
ยา
<coughs> อย่าอย่าติดกับเสียงอย่างเงี้ย เอออย่าติดกับเออแล้วแบบเดี๋ยวพอไปปุ๊บแล้วแล้วสมมติวีคหน้าเราไม่ได้เท่านี้แล้วเราจะกลับมาแล้วทำไมวะอะไรเงี้ยมันจะมีคำถาม
เออ
หมออยู่เนาะ
ในใจหรือมันจะมีความ
ตาแดงด้วย
ความกระเพื่อมในใจเยอะไปอะไรเงี้ยก็ต้องแบบโอเคอันนี้ก็ประมาณหนึ่งอันนี้ก็เรื่องตรงนี้หมดตรงนี้ก็จบ
ไม่ยอมถอดเหรอ
เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ส่วนเรื่องที่สามก็คือแบบว่า ในฐานะกรรมการถ้าไม่เลือกซานิมาคงเสียใจอ่ะ
อันตรายอ่ะ
แค่นี้